ฟิว ชะเกร็งเกร็ง นี่ก็คือจี้เซียวที่มารายงานตัววันนี้อย่างนั้นเหรอ เกร็ง ไม่ผิดแน่ หน้าตาหล่อเหลาเอาการจริงๆ ตามข้ามา ดูนั่นเร็วเข้า ราชบุตรเขยในข่าวลือนั่นมาแล้ว ชิ ก็แค่หน้าตาดีหน่อย ใช้รูปร่างหน้าตาปีนขึ้นนั่งตำแหน่งนะสิ <laughs> เรื่องปรนนิบัติสตรีเช่นนี้ เขาคงจะทำจนเคยชินแล้วกระมัง ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้ เขาพักอาศัยอยู่ที่จวนติ้งอันโห แถมเขากับคุณหนูใหญ่ผู้นั้นยัง เออ เอ๊ะ เจเจ้า <laughs> เรื่องของบุตรีผู้สืบสกุลของจวนโหไม่ใช่เรื่องที่พวกเจ้าจะสอดปากได้ มีเวลานินทาลับหลังมิสู้มาประลองกับข้าดูสักตั้ง ดี วันนี้ข้าจะสั่งสอนในความไม่รู้จักเคารพรุ่นพี่แทนคุณทุกคนเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ชุบ โอหยางเลี่ย คลึกครื้นขนาดนี้ไม่เรียกข้าได้อย่างไรกันล่ะ <laughs> ท่านอาวุโสเลี่ย วัยรุ่นนี้ช่างบุ่มบามดีจริงๆเลยนะ แต่จะว่าไป เจ้านี่ช่างคุ้นหน้าคุ้นตาซะจริงนะ หึ หน้าตาของข้าเหมือนมารดามาตั้งแต่เบเบาะ เจเจ้าคือ ตามข้ามา ฮึ วันแรกก็ถูกท่านเลี่ยเรียกเข้าห้องดำเลย ไอ้หนุ่มหน้าละอ่อนนั้นตายแน่ <laughs> จุง เซียวฉียี่ ในเมื่อนางปกป้องไม่ให้เจ้าต้องตกตายไป นั่นก็เป็นเพราะต้องการให้เจ้ามีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข เจ้าไม่ควรที่จะมาที่นี่อีก ทำไมกันนะ เจ้าอยากที่จะหยิบยืมพลังอำนาจของแคว้นชูกลับไปแก้แค้นเช่นนั้นน่ะเหรอ ช้าไปแล้วท่านลุง ทุกอย่างมันได้เริ่มต้นไปแล้ว โอหยางเลี่ยรับบัญชา ยามนี้ข้าในนามของผู้นำกองกำลังขนพญาหงส์มีคำสั่งให้เจ้าเรียกรวมพลกองกำลังขนพญาหงส์ให้เร็วที่สุด เออกระหม่อม กระหม่อมน้อมรับบัญชา ภาพวาดของคนผู้นั้นมาถึงแล้ว ขอบใจมาก ข้าจะมอบมันให้นายท่านเอง คิดไม่ถึงว่าจะสามารถส่งภาพวาดของเซียวฉียี่มาได้รวดเร็วขนาดนี้ หากข้าสามารถตามหาตัวของเซียวฉียี่ได้ เจอก่อนนายท่าน เช่นนั้นข้าจะมีคุณงามความดีอันใหญ่หลวง แต่ว่าจะตามหาคนนั้นจะต้องถามจากคนในท้องที่ จริงสิ ข้าสามารถขอให้ท่านพี่ช่วยได้นี่นะ
หลินตา ข้า ข้ามีเรื่องกับเจ้าอยู่พอดี ช่วยข้าทำเรื่องสุดท้ายจะได้ไหม ไปกันเถอะ เป็ดย่างของร้านจี้เสียนหลัวรสชาติไม่เลวเลย พวกเราไปลองกันเถอะนะอืนั่นมันแม่นมหลินไม่ใช่เหรอ นางคิดอยากจะทำสิ่งใดอีกนะ อย่าบอกนะว่าผู้ชายที่อยู่ข้างกายของแม่นมหลิน คนนั้นก็คือคนของราชวงศ์เซี่ย อาหลวน เจ้ามองสิ่งใดอยู่ล่ะ พวกเรากำลังตกลงกันว่าจะไปเดินดูในร้านเครื่องประทินโฉมกันน่ะ <laughs> ขออภัย จู่ๆข้าก็นึกขึ้นมาได้ว่าข้ามีธุระต้องสะสาง พวกเจ้าไปกันก่อนเลยนะ ประเดี๋ยวข้าจะตามไป อือ นี่อาหลวน อะ ข้า ข้าอยากจะรบกวนเจ้าเป็นเรื่องสุดท้าย พาตัวของชิงเอ๋อไปด้วย นางคือหลานสาวของเจ้า พานางหนีไป จะให้นางมาจบอนาคตในจวนโหเช่นนี้ไม่ได้เด็ดขาด
จงชิงเหรอ คาดไม่ถึงว่าท่านพี่เองจะลงมือทำเรื่องลักคือเปลี่ยนเสาเช่นนี้ ในเมื่อชิงเอ๋อเป็นหลานสาวของข้า เช่นนั้นข้าก็จะต้องดูแลนางอย่างดีแน่นอน แต่ว่าก่อนหน้านั้น นี่คือภาพวาดของเซียวฉีอยู่ รัชทายาทของราชวงศ์เซี่ย จะต้องให้ท่านช่วยข้าตามหาคน
อะ แย่แล้ว นี่พวกเขากำลังตามหามาจนถึงที่นี่แล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ จะให้จะให้แม่หลินเห็นภาพวาดนั้นไม่ได้โดยเด็ดขาด โมอู โมอูข้ารู้นะว่าเจ้าแอบตามคอยอยู่ข้างกายข้าน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
จุบ โมอูอยู่นี่จ้า
อะ โมอู สถานะที่แท้จริงของจี้เซียวกำลังจะถูกเปิดโปงแล้ว รีบตามเจ้านายของเจ้ามา จำไว้ว่าต้องทำให้เร็วที่สุด
ขอรับ
คุณหนูจะทำสิ่งใดกัน รีบไปเร็วเข้า เดี๋ยวข้าจะรับมืออยู่ที่นี่เอง หากเจ้ายังไม่รีบไป จี้เซียวจะต้องมีอันตรายนะ เออ คุณหนูระวังตัวด้วย เอ๊ะ แม่หลินช่างใจกล้านักนะ กลางวันแสกๆเช่นนี้ยังกล้าแอบมานัดพบกับบุรุษอื่นในเรือนเล็กอีก เจ้าจะให้ข้าเอาชื่อเสียงของจวนโหไปไว้ที่ใดกัน เออจงหลวนเหรอ เหตุใดเจ้าจึงอยู่ที่นี่ล่ะ คิดไม่ถึงว่าข้าแค่ออกมาเดินเล่น ก็จะสามารถจับเจ้าได้คาหนังคาเขาเช่นนี้ ทำไมกันนะ อย่าบอกนะ ว่าคนผู้นี้ก็คือบิดาของจงชิงน่ะ โชคดีที่ยังไม่เปิดออก เพียอะ ที่เจ้าส่งคนคอยลอบทำร้าย ลอบสังหารข้าครั้งแล้วครั้งเล่า แถมยังแอบสับเปลี่ยนชีวิตข้ามาสิบกว่าปี บัญชีนี้วันนี้ก็จะต้องทบต้นทบดอกชำระให้หมด เออท่านพี่ เกรงสำเร็จ ต้องยื้อเวลาเอาไว้ จากนั้นก็หาวิธีหนีออกไปจากที่นี่ ที่แท้เจ้าก็คือน้องชายอย่างนั้นน่ะเหรอ เหตุใดไม่ได้กล่าวกันเล่า นี่ก็ถือว่าข้าเข้าใจผิดไปก็แล้วกัน อืม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ วันนี้ข้าก็จะปล่อยเจ้าไปก่อนก็แล้วกันนะ คนของข้ายังรออยู่ที่ด้านนอก ฮะ ด้านนอกมีคนของเจ้าอยู่ที่ใดกัน เจ้าเป็นสตรีของบ้านใด เหตุใดจึงได้พูดจาเพ้อเจ้อเช่นนี้ ด้านนอกยังมีคนของพวกเขาอีกอย่างนั้นเหรอ อะ ลินตา เจ้าช่างบังอาจนะ ถึงกับกล้าพาคนนอกมาที่ฐานที่มั่นของพวกเราแห่งนี้ เช่นนั้นก็จัดการสองคนนี้ทิ้งไปซะ ดูสิยายเด็กนั่น ข้าได้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนสตรีนางนี้ก็คือพี่สาวแท้ๆของข้าเอง นางไม่มีทางที่จะทำลายแผนการของนายท่านอยู่แล้ว ก็ได้ เห็นแก่หน้าเจ้า ข้าจะไว้ชีวิตนาง ทว่าฐานที่มั่นแห่งนี้จะเก็บเอาไว้ไม่ได้แล้ว พิว พริ้ง แย่แล้ว ภาพวาดนั้นยังอยู่ในเรือนนั้นนี่นะ ความ เปลวไฟแดงจนเกินไปแล้ว เดี๋ยวข้าไปเอง ฮะ ดูท่าจะสลบไปแล้วจงหลวนเจ้าก็นอนรอความตายอยู่ที่นี่ซะเถอะนะ หาเจอแล้ว
พวก
อ๋อ เจ้า อืม นางผู้หญิงสารเลว
มับ
คุณหนูใหญ่ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วยังกล้าตุกติกอีกเหรอ เจ้าก็นอนรอความตายอยู่ที่นี่ซะเถอะนะ ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้ามีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้แน่ๆอะ
พี่ หาไม่เจอก็ออกมาเถอะ รีบออกมา ยามนี้เพลิงไฟลุกลามไปจนหมดแล้ว
<laughs> ดูถ้ายามนี้แม่หลินคงจะต้องตามไปรับใช้ข้าในปรโลกซะแล้ว จี้เซียว คนในภาพวาดนี้ก็คือจี้เซียว มีหน้าล่ะที่นางพยายามทำทุกอย่างทั้งหมดนี้ก็เพื่ออำพรางภาพวาดนี้ หลินตา คนที่อยู่ในภาพวาดนี้ก็คือ
แกรก จุ่ม
แย่แล้ว สูดดมควันเข้าไปตั้งเยอะ ร่างกายไม่มีแรงแล้วล่ะสิ หรือว่าเราจะมาตายแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ข้าชอบเจ้าจงหลวน
แต่ว่า ในท้ายที่สุดก็น่าเสียดายเหลือเกิน จี้เซียว
ยะ ชุ นายน้อย เป็นความผิดของข้าเอง ข้าไม่สามารถขวางคุณหนูเอาไว้ได้ อาหลวน ไอ้ยา น้องชาย ข้างในมีคนบ้านท่านอยู่เช่นนั้นเหรอ ไฟลามไปขนาดนี้แล้วคงไม่มีหวังแล้วล่ะ เออ น้องชาย เจ้าจะทำอันใด จงหลวน เจ้าอดทนเอาไว้นะ